สวัสดีครับทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้แนะนำแว่นตากันสะเก็ด ESS ครับ มีหลายรุ่นเลย มาไล่ดูกันว่ามีตัวไหนมั่ง ESS เป็นแว่นตาราคากำลังพอดีครับ <coughs> เหมาะกับผู้มีรายได้น้อย ปานกลางหรือรายได้เยอะ ซื้อหามาใส่นะครับ ป้องกันดวงตา ไม่ว่าจะจากการทำงานประเภทไหนนะครับ ยิงปืนปั่นจักรยาน งานที่เสี่ยงอันตรายต่อดวงตานะครับ ใช้ได้ดีตัวนี้ เป็นแว่นตากันสะเก็ดน้ำหนักเบาครับ ดีไซน์สวยงามเลย ตัวนี้จะเป็นตัวแรกนี่นะครับ จะเป็น Crossbow Replacement Frame Kit นะครับ จะมาในถุงประมาณนี้ครับ จะเป็นเลนส์ใส เราสามารถเลือกเลนส์ได้นะครับ ตามรหัสนี้เลย เข้ากับหน้าคนไทยหรือโซนเอเชียได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ที่สำคัญคือมันกันสะเก็ดได้ดีนักแล เลนส์โพลีคาร์บอเนตอย่างหนาเลยนะครับ สังเกตว่าเลนส์มันนี่หนาพอสมควรนะครับ เหมาะกับกีฬาประเภทยิงปืนเลย ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ผ่านมาตรฐานในการป้องกันสะเก็ดได้ดีนะครับ แล้วก็ดั้งจมูกนี่มีหลายขนาดนะครับ แล้วแต่เราจะสั่งเพิ่มเติมนะครับ มี option ให้ แต่ตัวที่มากับมันนี่จะเป็นดั้งตามปกตินะครับ มันจะมีดั้งสูงเพิ่มมาให้อีก แล้วก็จะมีดั้งตัวที่สามารถที่จะตัดเลนส์แว่นสายตาใส่เข้าไปได้อีกนะครับ ตัวนี้ ESS อันนี้ราคาประหยัดนะครับพันกว่าๆนะครับ ลองเข้าไปเยี่ยมชมในเว็บไซต์ในเพจก็ได้นะครับ เพจของ ESS Thailand by Oakley นะครับ ก็ไปเยี่ยมชมกันได้เลยใน Facebook นะครับ ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Crossbow เหมือนกันนะครับ แต่เป็นขาสีทรายเมื่อกี้ที่ขาสีดำขาสีทรายเลนส์ copper นะครับ ตัวนี้สีส้มเลย ไม่ใช่ส้มสีทองแดงนะครับ ที่เราเห็นมันเหมือนจะไม่สบายตา จริงๆแล้วใส่แล้วโอเคเลยนะครับ ตัวนี้ผมใส่อยู่ตลอดนะครับ ตัวนี้ชอบ รายละเอียดของมันก็โอเคเลยครับ เลนส์สีรูปทรงสวยงาม ตัวนี้จะเป็นยางหนืดๆหน่อย กันไม่ให้มันหลุดง่ายๆนะครับ ก็จะเจาะรูมาไว้ให้สำหรับคล้องสายแว่น กันแว่นหล่นนะครับ เดี๋ยวโฟกัสกันนะทั้งสองด้านเลยนะครับ รูเล็กๆตรงนี้ออกแบบมาเพื่อร้อยสาย <coughs> หน้าตาประมาณนี้ครับ น่ารักเลย มีโลโก้ตรงนี้ด้วย เวลาใส่ก็เสียบ มันจะเป็นตออย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปปุ๊บเลย แน่นดีเกิน ฝั่งนี้ก็ใส่เข้าไปทางด้านนี้นะครับ เวลาเราใส่แล้วก็ปรับตรงนี้เอา จะให้มันรัดมากรัดน้อยนะครับ ทำงานในพื้นที่สูงนะครับ เรารัดกันมันแว่นมันหล่นตกมานะครับ เป็นยางยืด นี่ crossbow นะครับ copper lens สีทองแดง อันนี้ก็โอเคครับ รอเลย อีกตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ก็ขายดีครับ ตัวนี้เป็น ที่ผมใส่อยู่ก็โอเคเลย เล็กลงมาหน่อยเป็น ESS Nano นะครับ ตัวนี้ Ice Nano ICE นี่นะครับ Ice ทุกตัวในนี้กันสะเก็ดหมดเลยนะครับ ก็เราสามารถที่จะเลือกเลนส์ได้ว่าจะเอาสีอะไรนะครับ เพราะมีให้เลือกหลายสีเลย หรือจะซื้อเป็น combo set ก็ได้นะครับ มีสีเหลือง สี ทองแดง สีใส สีดำนะครับ มีให้เลือก ขาพวกนี้ปรับได้นะครับ มันจะมีเส้นลวดอยู่ข้างใน เราปรับให้มัน ยังไงก็ได้นะครับ พับเข้าพับออก ให้เหมาะกับหน้านะครับ แล้วก็ตัวของมันนี่จะยืดได้หดได้นะครับ มันจะมีตัวปรับอยู่ หน้าคนไม่เท่ากันนะครับ เฉพาะรุ่นนี้นะครับปรับได้ รุ่นอื่นนี่จะเป็นขาตายตัวนะครับ อันนี้ Ice Nano รอเลยตัวนี้ อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะอลังการขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเลนส์ auto นะครับ หรือ auto lens นั่นเอง เห็นไหมโฟกัสก่อน มันเขียนว่าอะไร กล้องผมอาจจะ Photochromic นะครับ ตัวนี้จะเป็น เลนส์ที่ปรับแสงได้นะครับ ปรับความเข้มของแสงได้ ตอนนี้อยู่ในร่มนะมันใสนะครับ แต่พอเจอแสงเข้าไปปุ๊บมันจะเริ่มดำครับ ทดสอบ ต้องเจอกับแสงแดดนะครับ ตอนนี้ ของผมมัน ใช้แสงจากไฟฉายนะครับ ลองดูมันจะดำไหม ถ้าอยู่กับแดดแป๊บเดียวครับ 10 วินาทีมันก็ดำแล้ว ตอนนี้ท่านอาจจะดูยากนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าโดนแดดนี่ดำเลยนะครับ ตัวนี้ แพงขึ้นมาหน่อย แต่ว่าใช้ได้หลากหลายภารกิจนะครับ กลางวันกลางคืนตัวเดียว อยู่เลยนะครับ ตัวนี้ ต้องเจอแสงที่เป็นสีม่วงนะครับ หรือเป็นแสงแดดเนี่ยมันจะดำทันทีเลยปื๊ดเลยนะครับ พอเข้าร่มปุ๊บก็สว่างขึ้นมาเลย ก็เป็น crossbow เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นรุ่นเลนส์ ปรับแสงได้นะครับ <coughs> โดนแดดจัดๆมันก็จะเริ่มดำนะครับ เข้าร่มมันก็จะขาวนั่นเองตัวนี้นะครับ อันนี้ก็หล่อเหมือนกัน หล่อลำดับต่อมาคือตัวนี้ครับ อันนี้ใส่แล้วหล่อแน่นอนครับ ESSCDI นะครับ รุ่น CDI รุ่นมันจะเขียนไว้ด้านในนะครับ CDI เป็นตัวนี้เลนส์ปกตินะครับ สีดำ เข้ากับหน้า คนไทยได้อย่างดีนะครับ ตรงนี้ เลนส์เขาจะมีให้เปลี่ยนหลายสีนะครับ แล้วแต่เราจะเลือก สีแดงก็มี สีใสๆก็มีนะครับ <coughs> จะมาเป็นเซตแบบนี้เลย แล้วแต่เราจะสั่งว่าจะเอาแบบไหนนะครับ เป็นเซตหรือจะมาแค่ตัวเดียวสีเดียวนะครับ อันนี้เป็นเลนส์ใส เลนส์ทุกตัวกันสะเก็ดหมดเลยนะครับ จะมีรหัสของมันอยู่ กล้องผมมันซูมไม่ค่อยได้ CDI นี่หล่อ ออกแนวแฟชั่นเป็นแว่นกันแดด แล้วก็มียางหนืดๆตรงนี้ด้วยนะครับกันลื่น ถอดออกได้ แต่เขาใส่มาให้มันกันลื่นนะครับ ก็ไม่ต้องเอาออก แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นเลนส์ โพลาไรซ์นะครับ ตัวนี้มันจะตัด แสง ทำให้เรามองภาพได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ มองเวลากระจกรถยนต์ที่ โดนแดดมากๆเนี่ยเราจะมองจ้านะครับ แต่พอสวมแว่นตัวนี้ปุ๊บนี่ความจ้ามันจะลดลงเยอะเลยนะครับทำให้เรามองเข้าไปในรถยนต์ได้เลย ถ้าเป็นเจ้าที่ใส่ทำงานเวลา ตรวจค้นรถยนต์เนี่ยโอ้ดีครับตัวนี้เยี่ยมเลย แสงจ้าๆมันจะตัดออกไปนะครับ เพิ่มความคมชัดขึ้นมา นี่นะครับ การถอด เลนส์ก็ทุกตัวที่ถอดง่ายๆนะครับ ตัวนี้เหมือนกัน เวลาเอาออกก็ มันแล้วแต่รุ่นด้วยนะครับ ตัวนี้เราจะเลื่อนออกด้านข้างแบบนี้ครับ ทำหลังกล้องมันจะเกะกะนิดหน่อย ดึงออกมาเฉยๆครับ ไม่มีอะไรตรงนี้ ดึงออกมาเลย เวลาใส่ก็ดันกลับเข้าไปในร่องนะครับมันจะมีร่องให้ แค่นี้มันก็อยู่แล้วนะครับ เขาทำมาให้มันเปลี่ยนเลนได้ จะได้เหมาะกับงานที่เราต้องการนะครับ แบบนี้ก็เปลี่ยนได้ก็ทำเหมือนกันครับก็รุ่นเดียวกัน เราจะใส่เป็นเลนใสก็ได้แล้วแต่เรานะครับ อันนี้คนละด้าน กุกกักนิดหน่อยทำหลังกล้อง แล้วก็ใส่เลนส์ที่เราต้องการเข้าไปนะครับ เหมือนคุณหมอเลยใส่เข้าไปอย่างนี้คราวนี้ เอาที่เราชอบนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ถอดง่ายๆครับ เวลาจะเปลี่ยนเลนส์ก็ง้างตัวนี้ขึ้นก่อนมันจะเป็นตัวล็อกอยู่นะครับ เปิดให้มันเป็นช่องนี้ก่อน เสร็จแล้วก็เอาขา ตรงกลางออกก่อนนะครับ ดึงออกมา มันก็จะเปิดออกมางี้ครับแล้วก็เอาด้านข้างออก ดั้งก็เอาออกง่ายๆครับดั้งก็ดึงออกเฉยๆเลย มันก็จะแยกมา ได้ประมาณนี้ ดั้งมันมีดั้งสูงดั้งเตี้ยด้วยนะครับ ความแตกต่างของมันก็คือ นี่ครับไอตัวซ้ายนี่จะเป็นดั้งสูง สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีดั้งโอ้ถูกทางเลยนะครับใช้ตัวซ้ายนี่ สำหรับคนที่ มีดั้งมาเหลือเฟือก็ใช้ตัวขวานี่ก็โอเคนะครับ อันนี้ก็ดั้งสูงเหมือนกัน จะมีหลายสีให้เลือกนะครับ สองสี ตัวนี้ก็เวลาใส่กลับก็ เหมือนเดิมครับเอาขาด้านในเข้าก่อน ด้านไหนก็ได้ครับใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็เอาขาด้านนี้ใส่เข้าไปครับ ปึ๊บ ทำหลังกล้อง เสร็จแล้วก็เอาขาตรงกลางลงครับให้มันตรง แล้วก็กดล็อกเข้าไปครับ แค่นี้ก็โอเคแล้ว แล้วก็ใส่ดั้งเข้าไป ดั้งก็จะมีร่องอยู่นะครับก็สวมเข้าไปแล้วก็ล็อก ให้มันดังแก๊บก็โอเค จบแล้ว อื่นๆก็เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเอาออกด้านข้างครับ มันไม่มีเฟรมติดกันครับ ก็จะดึงออกด้านข้างเหมือนกัน นะครับตัวนี้ <coughs> เอาออกง่ายๆครับ เขาก็จะให้ผ้าเช็ดเลนส์มาด้วยครับ Microfiber Soft Cleaner นะครับตัวนี้ เอาไว้เช็ดเลนส์เวลาที่เราจับแล้วมันเป็นรอยมือ ก็จะเช็ดเข้าไป แล้วก็เป็นถุงผ้า สำหรับใส่แว่นไปในตัวด้วยนะครับ หรือจะใส่เศษตังก็ว่าไปครับ เวลาเราเก็บใส่กระโปรงกระเป๋าจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ ประมาณนี้ หรือจะมีกล่องมันก็แล้วแต่รุ่นที่เราจะสั่งนะครับ อันนี้เป็นกล่องของ CDI มีคู่มือภาษาอังกฤษมาให้นะครับ ใส่กระเป๋าไป มันก็จะเซฟแว่นตาของเราไปด้วยนะครับ ไม่ให้เลนส์ลายนั่นเอง ลองดูนะครับว่าท่านจะชอบตัวไหน มีให้เลือกหลายแบบนะครับ หลายรุ่นหลายราคาเลย แต่ทุกตัวนั้นกันสะเก็ดได้หมดนะครับ ใส่เข้าไปดันแรงๆให้มันดังแก๊บนะครับ แบบนี้ครับ ปรับเอา ถ้าแบบเจ้าที่จะสวมหมวก ด้วยก็ใส่ตัวนี้ด้วยก็ปรับมันยาวๆหน่อยนะครับ มันก็จะได้ครอบได้ เวลาจะเอาออกก็ดึงออกมาเฉยครับ ไม่มีอะไรตัวนี้ เขาจะแถมมาให้กับแว่นทุกตัวเลย ที่มันสามารถใส่รูได้ใส่กับ สายรัดได้นะครับ มันจะมีมาให้หมดเลย ลองดูครับ ESS Thailand เขา ให้บริการอย่างดีนะครับ เลือกเอาว่าเราจะชอบรุ่นไหน เข้าไปเยี่ยมชมในเว็บเพจเขาได้เลยนะครับ ESS Thailand by Oakley นะครับ เข้าไปเยี่ยมชมดูแล้วก็ เลือกเอาเลยชอบตัวไหนนะครับ ราคาไม่แรงมากพันต้นๆพันกลางๆขึ้นไปนะครับ คุ้มเลยซื้อตัวเดียว ถ้าไม่ทำหายเนี่ยอยู่ได้หลายปีนะครับ อันนี้เป็นกล่องของเฟรม CDI เขาแยกขายด้วยนะครับ ขายแต่เลนส์ขายแต่เฟรม ทุกอย่างมีอะไรหมดเลยนะครับ ลองเข้าไปเยี่ยมชมดู ตัวนี้ผมใช้บ่อยนะครับ ใช้อยู่ตลอด อันนี้ก็ใช้บ่อย อันนี้ก็ใช้บ่อยครับ สลับกันครับ มันเยอะหลายตัว ลองเข้าไปเยี่ยมชมดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม หวังว่าคงจะชอบกันนะครับ โอเคครับผม